อืมเช็คเช็คเช็คนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเอ่มก็เกือบสอง สองวันได้แล้วนะ ถ้าเกิดนับจากวันที่ลงคลิปนี้ Chainsaw Man ในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ได้ถูกเผยแพร่บนมังงะ Plus by Shueisha หนึ่งร้อยสิบห้า ที่หมายถึงนี่คือมังงะซีซั่นสองนะครับ และ หนึ่งร้อยสิบห้า นี้มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้มากๆ ว่าจะเป็นปมประเด็นต่างๆที่น่าจะหยิบเอามาพูดถึง แล้วก็เรื่องข้อมูลของปีศาจที่เริ่มมีการพูดถึงก็คือปีศาจแห่งความตาย ถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปก่อนของผมที่พูดถึง Four Horsemen of Apocalypse หรือว่าสี่จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลก คุณก็จะรู้ว่าข้อมูลของ Death Devil หรือปีศาจแห่งความตายนั้นยังไม่ถูกเปิดเผยมาเอาจริงตอนที่ทำคลิปนั้นมันไม่มีการพูดถึงด้วยซ้ำแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มันได้มีการพูดถึงเรื่องของ Death Devil มาแล้ว และถ้าเกิดถามว่าผมจะมาทำคลิปมันไหมก็คำตอบคือไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของ Death Devil เพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ออกมาเลยมีแค่การพูดถึงเพียงเท่านั้น ใช่แล้วครับทำข้อมูลปีศาจเหรอ cringe มาทำข้อมูลสองพี่น้องตัวประหลาดแห่ง Chainsaw Man กันดีกว่า เพราะนี่คือพี่น้องฮิกาชิยามะ ในช่วงซีซั่นหนึ่งนั้นเราได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาในช่วงของ Eternity Devil Arc ในเรื่องในภาคนั้นก็จะเป็นพวกเดนจิเข้าไปติดอยู่ในอาคารแล้วก็ต้องพยายามตามหาทางออกให้ได้ ซึ่งหนึ่งในตัวละครที่เข้าร่วมภารกิจครั้งนั้นก็คือ KOBENI ฮิกาชิยามะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะตลกแล้วก็มีความน่ารักในตัว แล้วก็โดนกลุ่มพวกคนในอินเทอร์เน็ตรังเกียจเอาประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวเธอนั้นเสียงดังแล้วก็น่ารำคาญ แต่พวกความสามารถข้อมูลตัวละครหลักๆ ของตัวละครตัวนี้ผมจะทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ Character Analysis KOBENI ฮิกาชิยามะ เพราะจริงๆแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเพียงแค่ตัวของ KOBENI คนเดียว แต่มาพูดถึงพี่ชายของเธอด้วย แต่ก่อนเราจะเข้าไปรู้จักกับตัวละครทั้งสองตัวนั้น เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Family หรือว่าครอบครัวของตัวละครตัวนี้เป็นยังไง แต่อย่างหนึ่งที่ผมต้องเตือนเอาไว้ก็คือตัวมังงะนั้นยังไม่ได้บอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏมาในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นั้นเป็นคนของตระกูลฮิกาชิยามะอย่างแน่นอน แต่แบบมันก็อาจจะเป็นได้อะดูสภาพมันใกล้เคียงกับ KOBENI ขนาดนี้ โอเค ถ้างั้นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันหน่อยดีกว่า ตัวของ KOBENI ฮิกาชิยามะ แล้วก็ตัวของครอบครัวเธอ ครอบครัวของ KOBENI นั้นเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนระดับหนึ่ง โดยตัวของ KOBENI นั้นมีพี่น้องทั้งหมดรวมตัวเธอด้วยราวๆสิบคน โดยมีพี่ชายหนึ่งคน แล้วก็น้องสาวของเธออีกแปดคน เธอนั้นเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้รับความรักจากที่บ้าน จะเรียกว่างั้นก็ได้ เพราะว่าดูเหมือนว่าแม่ของเธอนั้นจะชอบตัวของพี่ชายเธอเอามากๆ และสิ่งที่แม่ของเธอทำก็คือการส่งเธอออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็ให้ทำงานที่เสี่ยงอันตราย หรือจะให้ทำงานอะไรก็ได้ ขอแค่ได้เงินส่งกลับมาให้ที่บ้านก็พอ แต่มีประโยคนึงที่ KOBENI เคยพูดเอาไว้ว่าทางเลือกของเธอนั้นมีอยู่แค่สองทาง คือไม่เป็นนักล่าปีศาจก็ต้องเป็น sex worker หรือว่าผู้หญิงขายบริการนั่นแหละด้วยศักดิ์ศรีของเธอแล้วนั้นเธอยอมมาเสี่ยงชีวิตกับการที่ต้องล่าปีศาจหรือว่ามีโอกาสตายเองเพราะได้เงินเดือนเยอะดีกว่าการไปเป็น sex worker หรือผู้หญิงขายบริการดีกว่า แต่ถึงจะเห็นอย่างนั้นแล้วตัวเธอนั้นก็มีความรักในครอบครัวของเธอมาก แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่าตัวเธอรักในตัวของแม่ของเธอไหม แต่ที่รู้ๆกันก็คือตัวเธอนั้นรักในครอบครัวของเธอก็คือพี่น้องของเธอนั่นเอง เพราะเคยมีประโยคนึงนั้นที่ตัวเธอเคยพูดเอาไว้ว่ารถคันนี้ตัวเธอใช้ในการขับรถไปส่งครอบครัวที่บ้าน ขับรถพาพวกเขาไปไหนต่อไหนก็ได้ อาจจะพาไปเที่ยวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เธอว่าไป หรือพูดง่ายๆก็คือเธอก็ยังรักแล้วก็ยังคอยดูแลครอบครัวของเธออยู่ ถึงแม้ว่าเธอจะโดนผลักไสออกมาให้ทำงานเสี่ยงตายแล้วก็ส่งเงินกลับไปเลี้ยงที่บ้าน อีกหนึ่งตอนที่พิสูจน์ความรักในครอบครัวของเธอก็คือตอน Chainsaw Man โอมาเกะหรือว่าเอ่อถ้าเกิดแปลง่ายๆคือ Chainsaw Man ตอนพิเศษ จะเป็นหนึ่งหน้ากับ Chainsaw Man ในช่วงหลังอ่าน Chainsaw Man จบในบางตอนจะมีโอมาเกะให้ลองอ่านดูได้ ตอนนี้ได้บอกเล่าถึงการที่ KOBENI พาน้องสาวของเธอนั้นไปเที่ยวที่ทะเล ใช่แล้วเราจะเห็นได้ว่าตัวเธอนั้นรักน้องสาวของเธอและน้องสาวของเธอนั้นก็รักตัวเธอ แต่ว่าในตอนตอนนี้ตัวของผู้เขียนอาจารย์เทสึกิฟุชิโมโตะก็ได้มาย้ำเตือนว่าบ้านของพวกเธอนั้นจน เธอนั้นได้บอกว่าการมาเที่ยวทะเลวันนี้ เราจะไม่ได้กินร้านอาหารที่เป็นซีฟู้ดกัน เพราะว่ามันแพง สิ่งที่เธอทำก็คือเธอแพ็ค rice ball มาก็คือแพ็คตัวของข้าวปั้นมา แล้วก็เดี๋ยวรอ Power กับเดนจินะ ตัวของ KOBENI นั้นได้บอกกับน้องสาวเธอว่าเออทั้งคู่อันตรายให้ระวังด้วย แต่ว่าทั้งสองคนนั้นมีเงิน เดี๋ยวเราจะชวนสองคนนั้นไปกินข้าวกัน แล้วก็ชิ่งให้สองคนนั้นเป็นคนจ่ายเอาแล้วกันเนาะเอ่อถ้าเกิดสังเกตจากน้องสาวก็เห็นได้ว่าน้องสาวนั้นค่อนข้างที่จะดูกระวนกระวายจากสิ่งที่ KOBENI นั้นพูด แล้วพอทั้งคู่ได้ไปชวนน้องสองคนไปกินข้าวเที่ยงนั้นเดนจิก็ได้ตอบไว้เลยว่า ข้าวเที่ยงเหรอทำไมต้องกินด้วยก็ฆ่าปลาเอาในทะเลกินดิ ส่วน Power ก็มาสไตล์เดิมก็คือ เอ้ย ข้าวปั้นในกระเป๋านั่นของกูไม่ใช่เหรอคืนมาดิเป็นการจบตอนน่ารักน่ารักโอมาเกะของ Chainsaw Man พี่น้อง KOBENI ถึงจะเป็นเพียงหนึ่งหน้ากระดาษสั้นๆ แต่ก็ได้ย้ำเตือนอะไรหลายๆอย่างให้เราได้รู้ว่าครอบครัวนี้นั้นก็รักกันดีแล้วก็มีความจนอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน เป็นหนึ่งในตัวละครที่เราเห็นได้ว่า KOBENI นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องการเงิน แล้วก็เห็นแก่เงินในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็พอจะมีขอบเขตอยู่บ้าง ในช่วง Eternity Devil นั้นเราได้เห็นว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากสร้างความวุ่นวาย แต่พอขยับมาในช่วงของคาตานะแมนอาร์คตัวเธอนั้นก็ได้โชว์ฝีมือ แล้วก็ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เธอยังอยู่หน่วยล่าปีศาจต่อเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาออกโบนัสแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะรอออกสักหน่อยให้ได้โบนัสก็โอเค แต่ก็มีความรักตัวกลัวตายอยู่ เพราะว่าหลังจากที่ได้รับโบนัสตัวเธอนั้นก็ได้ลาออกจากหน่วยล่าปีศาจไป หลังจากนั้นเธอก็ได้วนไปอยู่ทำงานที่ร้าน Family Burger Restaurant หรือว่าเป็นร้านขายเบอร์เกอร์สำหรับครอบครัวที่ มีความสัมพันธ์ภายในที่ค่อนข้างจะครอบครัวไปหน่อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณได้อ่านเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าสิ่งที่ผมหมายถึงคืออะไร หรือว่าถึงตอนนั้นมาถึงในฉบับอนิเมะเดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง โอเค เราปูลักษณะนิสัยเนื้อเรื่องแล้วก็ครอบครัวของ KOBENI จังมาให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้ว ถ้างั้นเรามาในตอนที่ หนึ่ง ร้อยสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสิบห้า ในฉบับมังงะกันดีกว่า ใช่แล้วครับ มีตัวละครตัวหนึ่งได้ถูกเปิดเผยออกมาให้เราเห็น ถึงแม้เขาจะถูกเปิดเผยออกมาแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกชื่อของตัวละครตัวนี้ทำให้เราไม่รู้ว่าชื่อจริงนามสกุลตัวละครตัวนี้เป็นพี่น้องกับ KOBENI จริงไหม แต่ดูจากลักษณะแล้วผมก็อยากจะพูดว่า อืมมันก็มีความใกล้เคียงมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่าเขาคือพี่น้องของ KOBENI จริงๆ ผมแค่ให้คำพูดเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเฉยๆ โอเคครับ ถ้างั้นเรามาดูตัวละครตัวนี้กันดีกว่า ข้อมูลของตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาเยอะ ทางก็จะเอาเท่าที่มีก่อนแล้วกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นตอนที่ทุกคนถูกกักขังเอาไว้ในอควาเรียมด้วยปีศาจแห่งความเป็นนิรันดร์หรือ Eternity Devil หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีตัวของเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้ทำการลกเลยทันที หรือว่าท่าทางก็ อืมเหมือน KOBENI เป๊ะๆร้องไห้โกนกระวายแล้วก็แหกปากมั้งจะเรียกแหกปากก็ว่าได้แต่หนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราได้จากตัวละครตัวนี้ก็คือ ประโยคนี้ที่เขาได้พูดเอาไว้ว่า ผมไม่ได้อยากจะเข้าแผนกนักล่าปีศาจเลยสักนิด แต่ว่ามันมีทุนการศึกษาให้แม่ก็เลยบังคับให้ผมเข้าอะไรทำนองนั้น ใช่ครับ ฟังดูคุ้นๆไหม แม่แบบนี้ ก็ทำให้เรานึกถึงครอบครัวของ KOBENI เลยที่แม่นั้นได้ผลักไสตัว KOBENI ออกมาจากบ้านแล้วก็ให้ออกไปทำงาน ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ได้ขอแค่มีเงินส่งกลับบ้านเยอะๆแล้วก็ดูแลน้องๆได้ตัดมาที่ตัวละครตัวนี้ที่เพิ่งโผล่มา ถ้าเกิดเขาเป็นพี่ชายของ KOBENI อย่างว่าจริงๆ ก็ไม่แปลกที่แม่เขาจะผลักให้เขาเข้าไปในหน่วยนักล่าปีศาจถึงแม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม แต่ว่ามันจะได้ทุนการศึกษาทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่บ้านเพิ่ม หลังจากนั้นตัวละครตัวนี้ก็ได้โชว์ความกระวนกระวาย แล้วก็มีความกลัวตายอยู่ในระดับหนึ่งให้เราได้เห็น ก่อนที่จะมีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจหลุดออกมา ทุกคนที่ติดอยู่ด้านในอควาเรียมนั้นได้ตกลงกันว่าจะย่างปลากินเพื่อเป็นอาหาร แต่ว่าตัวของอาสาจังนั้นก็ได้แย้งขึ้นมาว่านี่อควาเรียมมันไม่มีไฟไม่ใช่หรอ ตัวของหนุ่มน้อยคนนี้ก็ได้พูดเอาไว้ว่า ผมมีนะครับ ผมมีไฟ พวกที่ชอบแกล้งผมนั้นชอบให้ผมช่วยจุดบุหรี่ให้ ผมก็เลยมีไฟแช็กติดตัวอยู่ นั่นหมายความว่าตัวละครตัวนี้นั้นจะเป็นหนึ่งในเด็กที่โดนบูลลี่ในตอนที่อยู่โรงเรียนก็ว่าได้ แต่มันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ที่ตัวละครลักษณะนี้จะโดนแกล้งที่โรงเรียน เพราะว่าความท่าทางที่จะไม่สู้คนแล้วก็ความท่าทางที่ดูอ่อนแอนั้นยิ่งทำให้น่าแกล้งเข้าไปอีก และหนึ่งความที่ค่อนข้างจะดูเสียสติเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเป็นเวลานานก็ได้โผล่ออกมาให้เราเห็น เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้มีความคล้ายคลึงกับตัวของ KOBENI จังเอามากๆ ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็ราวๆ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยผมว่างั้น ถ้างั้นเราลองมา warp up แล้วก็เช็คดูว่าทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ครอบครัวของฮิกาชิยามะนั้นเป็นยังไงบ้าง ทางครอบครัวของ KOBENI นั้นรักตัวของพี่ชายเอามากๆ หรือก็คือถ้าสมมติเด็กคนนี้เป็นพี่ชายของเขาจริงๆแม่ของ KOBENI นั้นก็เลยส่งให้ KOBENI ออกไปทำงานอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้หาเลี้ยงครอบครัว โดยแสดงถึงความไม่เอาใจใส่แล้วก็ไม่แคร์ในตัวของเธอเลยว่าจะทำงานอะไร ถึงแม้งานนั้นจะเป็น sex worker หรือว่าจะเป็นงานที่ต้องเสี่ยงตายมากแค่ไหน เขาแค่มีเงินส่งกลับบ้านได้ก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าตัดมาที่ตัวของพี่ชายเธอตัวนี้คือพี่ชายเธอจริงๆ แม่ของเขานั้นอย่างน้อยก็ได้ส่งเข้าไปในโรงเรียนได้มีการศึกษาระดับหนึ่งแต่ถึงแม้จะได้ส่งเข้าโรงเรียนได้มีการศึกษาแล้วก็ตาม ตัวของเขานั้นก็ยังต้องเข้าร่วมชมรมนักล่าปีศาจเพื่อที่จะได้รับทุนการศึกษาด้วยเช่นกัน พอได้รับทุนการศึกษาอย่างน้อยก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของที่บ้านลงไปได้แม่เขาคงคิดประมาณนั้นมั้งแต่ว่ามันแสดงถึงอีกอย่างหนึ่งให้เราได้เห็นเลยว่าตัวของแม่เขานั้นก็ค่อนข้างจะไม่ได้แคร์ในตัวของพี่ชายเขาเลยเพราะการที่จะอยู่ชมรมนักล่าปีศาจนั้นหมายถึงว่าเขาสามารถตายได้ทุกเมื่อเลยนะตัวของ KOBENI นั้นได้เคยพูดเอาไว้ว่าตัวเธอนั้นไม่ค่อยได้รับความรักเท่าไหร่และคนที่เป็นคนโปรดของแม่เขาก็คือตัวของพี่ชายเขาทำให้ผมย้อนมาคิดดูว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นคนโปรดแล้วยังหนักขนาดนี้น้องๆที่เหลืออีกแปดคนไม่รวม KOBENI นั้นจะหนักขนาดไหน เอาเถอะนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานของผมว่าครอบครัวครอบครัวนี้ครอบครัวฮิกาชิยามะนั้นจะเป็นประมาณไหน นั่นก็เป็นได้แค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นอย่าเพิ่งปักหลักหรือปักใจเชื่อว่าตัวละครตัวนี้นั้นเป็นพี่ชายของ KOBENI จริงๆหรือว่าแม่ของ KOBENI นั้นจะชั่วร้ายขนาดนั้นแต่หนึ่งสิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือที่บ้านของ KOBENI นั้นค่อนข้างจะติดปัญหาเรื่องเงินทำให้ทุกคนนั้นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินหรือว่าพยายามทุกอย่างเพื่อหาเงิน หรือไม่แน่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้ติดปัญหาเรื่องเงินขนาดนั้นแต่แม่มันหิวเงินก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงหรือว่าเป็นอีกสไตล์นึงที่โผล่มาได้เห็นเลยซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะสามารถพบเห็นได้ในเชนซอแมนเท่าไหร่แต่จะยังไงก็เอาเถอะเพราะว่าจากทั้งหมดที่ผมได้ไล่ยาวเหยียดมาให้คุณฟังทั้งหมดนั้นก็เพียงแค่ทำให้คุณได้รู้ว่าตัวละครตัวนี้ได้ปรากฏตัวมาแล้วตัวที่ดูเหมือนจะเป็นลักษณะของพี่ชาย KOBENI ไม่แน่ว่าสักวันพี่น้องคู่นี้อาจจะได้กลับมาพบกันหรือว่า KOBENI จะได้มีบทเมื่อไหร่ในเชนซอแมนภาคนี้ก็ต้องรอดูเอาในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าน่าหยิบยกมาพูดในเชนซอแมนฉบับมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่และหนึ่งร้อยสิบห้านั้นก็คงจะมีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามชมเอาไว้แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็จะ sub เมื่อไหร่ก็ตามสบาย สำหรับวันนี้ Thailand ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ